นี่แซ่บ อืม ชื่นใจ ทำงานทำงานค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ งานข้างหมู่บ้านนี้เนาะค่ะ เฮ็ดไปแล้วเกือบครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้งานที่เหลือเนาะ ในรถก็คือเก่าแล้วค่ะ วางบนโต๊ะจัดระเบียบเนาะค่ะ ตอนนี้บีก็ได้พักเที่ยงเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละ มานั่งเล่นอยู่โฮมใต้อันโฮมไม้อันต้นบักเซอรี่นี่แหละค่ะ เห็นมันดกหลายเบิ่งสิไปซิมเบิ่งคือสิหวาน ดกคักดกแน่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละของเจ้าของบ้านหลังนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่นบ่ว่าเนาะอยากกินก็กินโลดเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นของคนกินนี่แหละบ่แม่นของนกบ่แม่นของปลาดอกค่ะ แต่ว่ามันหน่วยน้อยก็แซ่บคือกันค่ะหน่วยส่ำบักกะทันบ้านเฮานี่แหละรสชาติส้มๆหวานๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะเดี๋ยวสิชิมให้เบิ่ง ซิมเบิ่ง มันยังบ่หวานปานใด ส้มๆจักหน่อย เลือกกินแต่หน่วยสีเข้มๆเด้อ เข้มๆแบบนี้จังหวาน มื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะ ตอนนี้สามโมงตรงพอดีเนาะ กำลังสิเมื่อค่ะ พอดีแม่ย่า เอส เอ็ม เอส มาว่าเอาบักแตงมาให้ในเด้อจักสองสามหน่วยเพิ่นว่า พี่ก็เลยสิไปตัดบักแตงเนาะนี่เด้ปลาบักแตงค่ะ มาหาเบิ่งหน่วยมันเนาะ หน่วยใดสิมันเสียเสียนะคะ นี่ถ้าหน่วยแบบนี้เพิ่นก็บ่เอาเนาะนี่นี่ เดี๋ยวบีก็สิเอานี่แหละไปให้เรา ตัด มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์เนาะโอ้จังมันยาก เอาหน่วยนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวบีสิเอาจักสามหน่วยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เมื่อยแอแหลคือเก่าเนาะค่ะชีวิตหลังเลิกงานเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้าครัวคือเก่าหาแนวกินเฮ็ดของกินมื้อนี้ก็สิเฮ็ดของกินเก่าๆนะคะเพื่อนๆบีได้อ่าบีได้เฮ็ดน้ำพริกไว้นะคะน้ำพริกปลาซาบะไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวบีสิเอาให้เบิ่งเด้อนี่ค่ะน้ำพริกปลาซาบะคล้ายๆปลาทูบ้านน้ำพริกปลาทูแห้งบ้านเฮานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าเอาปลาซาบะเฮ็ดเนาะนั่นแหละก็สิเอาออกมากินกับข้าวสวยกับผักนี่แหละค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เมื่อยแห้งแห้งฮ้อนมันฮ้อนโพดแหมนั่นแหละแล้วก็มันฮ้อนมันเอาเมื่อยแห้งค่ะเมื่อยจากทำงานแล้วยังมาสูนให้ผัวอยู่ค่ะเฮากลับมาบ้านเมื่อยๆยังมาถากินข้าวนำเฮาอยู่แทนที่เพิ่นสิเฮ็ดกินเด้ <laughs> แต่กะปกติบีกลับมาบ้านบีก็ต้องได้เฮ็ดของเจ้าของกินแล้วก็เฮ็ดสู่เรากินนำหั้นนะลางมื้อเฮาก็เฮ็ดลางมื้อเฮาก็เมื่อยเฮาก็บ่เฮ็ดจังซี่นะคะเพื่อนๆจ้านั่นแหละเป็นเพราะเจ้าของบ่บอกเราเองว่ามื้อนี้ข้อยเมื่อยข้อยบ่เฮ็ดกับข้าวสู่เจ้ากินเด้อจังซี่แหม <laughs> เป็นกับตัวเจ้าของนี่ล่ะนี่แหละค่ะชีวิตคู่อยู่ผู้เดียวน่ะมันง่ายแล้วอย่าไปหาเหาใส่หัวเด้อค่ะ <laughs> แต่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะชีวิตคู่เหมือนลิ้นกับฟันนะคะเพื่อนๆค่ะลางเทื่อเฮาก็ผิดหูเฮาแน่ลางเทื่อเฮาก็บ่เข้าใจเฮาแน่จังซี่นะคะเพื่อนๆค่ะบีอุ่นไปนำเนาะค่ะบีอุ่นทอดไข่อุ่นหยังไปนำเนาะค่ะเพื่อนๆเบิ่งติล่ะตับกินส้มตำหมู่บ้านนี่ไข่เจียวอุ้ยไข่เจียวแหนมอาทิตย์ที่แล้วใส่ตู้เย็นไว้ค่ะบ่ถิ่มเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> บัดนี้ก็หาของกินเก่ามาอุ่นกินง่ายๆนี่ค่ะเพื่อนๆต่อไปก็สิเอาน้ำพริกนั่นแหละค่ะมาอุ่นเนาะมาอุ่นแล้วก็เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปเนาะค่ะเพราะว่าบีตำใส่หมักพริกแล้วก็ใส่หอมแดงใส่อ่ากระเทียมซื่อๆค่ะบ่ได้บ่ได้ใส่หยังบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหยังแหมนั่นแหละมาอุ่นแล้วก็มาเพิ่มเอาค่ะอยากใส่ชูรสน้ำปลารสใดเราก็จัดไปเลยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละอันนี้บีก็เอาออกมาอุ่นเนาะค่ะเพื่อนๆเป็นตับย่างหมู่บ้านแล้วก็หมูปิ้งนะคะแล้วก็ไข่เจียวแหนมสามมื้อที่แล้วค่ะฮอดเวลากินแล้วค่ะโอ้ยเมื่อยคักเมื่อยแน่เว้าสามสิบสามรอบแล้วค่ะเมื่อยเนาะนั่นแหละโอ้ยชีวิตเมืองนอกหรือข่อยสิเมืองกลับเมืองไทยบ่เหรอฮ้อนมาเด้อค่ะทุกคนค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ เบิ่งที่ละบักพริกหน่วยหนึ่งแหมปาดปาดปาดพริกยาวค่ะ แตงกวามาจากที่ทำงาน บักเขือกับบักเขือเครือจากที่ทำงานค่ะ มามากินค่ะ อืม ไข่เจียวแหนมสามมื้อที่แล้วสี่มื้อที่แล้ว อืม ใส่ซ้อนนี่เนาะ มื้อนี้มีซ้อนกลางค่ะย่านมันบูดเนาะ นั่นแหละ ปกติก็บ่เป็นคนพิธีรีตองเด้อค่ะเพื่อน เป็นคนง่ายๆบ่เป็นคนเป็นแบบระเบียบจัดจังซี้แหม เป็นคนกะโลกกะล่นไหม <laughs> อิหยังก็ได้ นั่นล่ะ อืม แซ่บ กรอบกรอบ หมูปิ้งห้าง <laughs> ปิ้งจังหว่าน มันเหลือสองไม้ค่ะ <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะ แต่ก็ยังมีลมหวีดหวีดหวีดมาอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศงามงามมื้อนี้ แต่ว่าฮ้อนโพดฮ้อนโพเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะ ตอนนี้ประมาณใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮ้อนกว่าเมืองไทยอีกมื้อนี้ตายตายตาย เข้าไปหาส่งซ่าเย็นๆกินดีกว่าค่ะ ชาไทยเด้อค่ะเพื่อนๆ ชาไทยดั้งเดิมเนาะค่ะ โอ้ยังเหลือหลายอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ แก้วแรกนี่ สิเฮ็ดให้อันให้แฟนให้ฝรั่งก่อนเนาะค่ะ เลาบ่กินชานมเนาะค่ะ เลาสิกินแต่ชาบักนาวเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวบีขอชงให้เลาก่อนเนาะ <laughs> เลาว่าแซ่บเลาว่าชามะนาวนั่นแหละ แต่ว่าชานมเลาบ่มักเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่ถูกสเปกเลาเนาะ ก็ง่ายๆค่ะน้ำตาล ชา บักนาวใส่เข้าไปค่ะ ต่อไปเฮ็ดให้เจ้าของเนาะค่ะเพื่อนๆ ชานมเนาะค่ะ สูตรต้นตำรับแท้แน่นอนค่ะ <laughs> แล้วแต่เด้อค่ะเพื่อนๆ มักหวานมักเค็มมักมันอิหยังก็เพิ่มเข้าไปโลดค่ะ เฮากินเองค่ะ บ่ต้องหวงเครื่องเนาะ นั่นแหละค่ะ แซ่บ ใส่นมหลายๆ เพิ่นว่า ใส่นมเยอะๆ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่มนมเข้าไปอีกค่ะ นมจืดเฮาดื่มนี่ละ สีมันบ่อยากงามปานใดเนาะค่ะ เพราะว่ามันอ่า มันบ่ได้ผสมนะคะเพื่อนๆ มันเป็นชาตามือเลยเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าสิให้สีสวยเพิ่นต้องผสมอีกอีกชาหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละสีคล้ายๆกาแฟเลยเนาะ แต่ว่ากระแสบคือเก่าค่ะ อู้ เพิ่มนมเข้าไปอีกนิด หวานมันมาเลยจ้า หลังจากที่ส่งซ่าแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆแก้วกับแก้วซ่ากันอยู่พุ่นเนาะ เฮาก็สิมาจิบซ่าดื่มซ่ากันอยู่ อัน สวนผักหน่อยๆเฮานี่แหละค่ะนี่ โอ้ชีวิตนี่บ่เอาหยังหลายค่ะ เอาแบบบ้านๆเนาะบ่ต้องหรูหราก็ได้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละ ก็สิมานั่งจิบซ่าเนาะค่ะ นี่ แซ่บ อืม ชื่นใจ มันเป็นสีคล้ายๆกาแฟเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นรสชาติของชาเนาะ นี่แหละ บีก็บ่เข้าใจคือกันเอาเพราะเวลาเราใส่นมใส่หยังเข้าไปมันก็เป็นสีนี้เนาะค่ะ อืม ชื่นใจอีหลี ฮ้อนๆมาชื่นใจแรงแก้วนี่ก็เป็นแก้วเบียร์ของผัวเนาะ <laughs> บีเฮ็ดชามะนาวให้เลาเนาะค่ะเลาบ่มักกินชานมแบบนี้เลามักกินชามะนาวเนาะค่ะ นั่นแหละแซ่บค่ะเพื่อนๆโอ้ยมีแรงขึ้นยาวๆมีแรงสู้แล้วบาดนี้ <laughs> ได้แก้วนี้มีแรงสู้แล้วค่ะ ถ้าปล่อยหลอดลงไปก็คือหลอดจมเนาะค่ะเพื่อนๆก็เลยได้จับไว้ <laughs> อืม มีแรงมีแรง คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะมันยาวแล้วเนาะ ก่อนอื่นบีก็ขอ ขอบคุณอีกทุกท่านนะคะเพื่อนๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจและก็เข้ามากดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆมาให้กำลังใจสาวบ้านๆไกลใดอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะเพื่อนจ๋า นั่นแหละเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายแดดมันส่องหน้า <laughs>